พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dark and Darker Mobile เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Dungeon Crawler หรือว่าเข้าไปสำรวจใน dungeon และเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้นะครับ โดยในเวอร์ชันนี้มีการปรับปรุงหลายอย่างเลยครับทำให้สามารถเล่นได้ง่ายกว่าในเวอร์ชัน PC เยอะเลยครับสำหรับอาชีพในเกมนี้นะครับก็จะมี fighter นะครับที่ถือดาบกับโล่ แล้วก็จะมี cleric อันนี้ก็คือถือกระบองแล้วก็โล่สามารถ heal และสนับสนุนเพื่อนได้ มี ranger นะครับหรือว่านักธนูโจมตีจากระยะไกลครับ แล้วก็จะมี rogue ที่เป็นนักฆ่าครับใช้มีด2เล่มแล้วก็สามารถล่องหนได้ด้วย ต่อมา barbarian หรือว่านักรบคลั่งนะครับอันนี้คือใช้อาวุธขนาดใหญ่ครับโจมตีอย่างดุดัน และสุดท้ายอาชีพ wizard ครับแต่อาชีพนี้จะต้องเล่นจนถึงเลเวล 8 ก่อนถึงจะสามารถสร้างได้ครับ เมื่อเลือกอาชีพได้แล้วก็จะมีเรื่องของการแต่งหน้าทำผมด้วยนะครับแต่ว่าได้แค่บริเวณใบหน้านะครับถ้าเกิดว่าจะปรับทรวดทรงองค์เอวนมใหญ่อะไรอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทยเนี่ยเวลาเข้าไปเล่นจริงอะครับมันจะเตะเราออกมาตลอดเลยครับถึงแม้ว่าผมจะต่อ VPN แล้วก็ตามนะครับเขาก็ไม่ให้เล่นอยู่ดี แต่เรายังสามารถเข้าไปเล่นในช่วงการฝึกสอนได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูกันละกัน ก่อนจะเริ่มไปต่อสู้จริงนะครับให้เราเช็คด้านซ้ายล่างก่อนมันจะมีระบบ quest อยู่นะครับเรามาเช็คดูว่ามี quest ให้รับไหมหรือว่าอันไหนผ่านหรือยังจะได้ส่งแล้วก็รับ quest ใหม่หลังจากนั้นก็ไปดูที่ support ด้านซ้ายล่างนะครับคือในกรณีที่เราเข้ามาแล้วเราของไม่ค่อยมีอ่ะเข้ามาที่ระบบ support แล้วกด auto equip เลยก็ได้ครับเขาจะมีของเบื้องต้นไว้ให้อยู่แล้วส่วนใครที่มีเงินหน่อยก็มาที่ระบบ Mercenary หรือว่าเป็นระบบทหารรับจ้างนะครับผมเราสามารถจ้างทหารรับจ้างไปช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็กดตัวบวกเลยก็ได้ครับแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับดูด้านซ้ายมันจะมีระบบเพื่อนอยู่เห็นป่ะนั่นแหละถ้ายังไม่มีเพื่อนก็ไป add เพื่อนอะไรก่อนให้เรียบร้อยนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปเลือกแผนที่ที่จะใช้ในการเล่นกันครับซึ่งมันจะมีแค่3แบบแบบแรกคือโซโล่ก็คือเล่นคนเดียวนั่นแหละแล้วก็จะมีแบบ3คนซึ่งถ้าเกิดเราลงแบบ3คนเนี่ยมันจะมี auto party ด้วยก็คือไปหาผู้เล่นอื่นเอาดาบหน้านะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเพื่อนหรือทหารรับจ้างไปอ่ะก็ปิด auto party match ได้นะครับส่วนโหมดสุดท้ายเป็นแค่ training ground หรือว่าสนามฝึกซ้อมเฉยๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบทสอนเล่นเลยกันละกันนะครับตัวเกมเขาแนะนำว่ามาถึงให้เปิดแผนที่ก่อนมันจะมีบอกอยู่ว่าเมื่อไหร่ประตูวาร์ปจะเปิดด้วยนะครับอันนี้คือถือว่าค่อนข้างดีนะมีบอกในจุดแผนที่เลยนะครับผมงั้นก็ลุยกันเลยกันละกันว่า จบตีช้าไปนิดนึงนะจ๊ะ โอ้โห โคตรชอบโจรเลยโจรตีไม่แรงก็จริงนะแต่ตีรัวรัวมากๆครับอุ้ยเจอกล่องเปิดกล่องเลยดีกว่า ตอนนี้ระบบการเก็บของอัตโนมัติมาแล้วนะครับคือผมไม่ได้แตะนะเมื่อกี้มันเข้ามาที่ตัวเองเลยนะครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะไปต่อ นี่มันกำลังหันหลังอยู่ใช้ skill บ้างดีกว่านี่แน่ ติดใบไปเลยครับผมอุ้ยถอยก่อนถอยก่อนเกือบไปครับ ตรงนี้เป็น buff เนาะก็สามารถมายืนเพื่อรับได้ครับแล้วมันก็มี auto อีกแล้วครับท่านไม่ต้องกดเองเลย buff ก็มีหลายอย่างนะครับเช่นโจมตีป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มเลือดก็มีนะเป็นบ่อเติมเลือดอะไรเงี้ย นี่ขอแทงก่อน เผื่อเจอของอีก ตอนแรกดูเหมือนจะพังไม่ได้ครับแต่ก็ลองตีๆไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็พังของมันเอง โอ้เดี๋ยวนะ นี่มัน กอบลิน2ตัว นักเวทด้วยเอานักเวทก่อนละกันแทง โอ้โหโคตรสะใจเลยโจร สุดยอดมากแทงรัวมาก โอ้โหสะใจสะใจเก็บศพก่อน มีของที่เราใส่ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเก็บมาก่อนครับเพื่อเอาไปขายที่ร้านค้า หมดแล้วเนาะ ใช่ป่ะเอ้ยเดี๋ยว โอ้กล่องอยู่ตรงนี้อันเบอเริ่มเทิมเลยงูแทบจะฉกอยู่แล้วถ้าเป็นงูอะนะ ไปลุยต่อ โอ้อันนี้เจอผู้เล่นอื่นครับแต่เป็น AI นะอันนี้มันบทสอนเล่นอย่าลืมนะครับผม นี่อันนี้เขาก็สอนนะว่ามันจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยว่าแถวไหนมันมีคนอยู่นั่นเองงั้นก็บวกเลยกันละกันนะครับผมจะเอาคนก่อนครับ นี่เนี่ยเรียบร้อยครับอย่างรวดเร็วอุ๊ยเกือบโดด เรียบร้อย สบายสบายครับ เวลาคนตายเนี่ยจะได้มาเป็นกล่องครับจะไม่เห็นเป็นศพนะเห็นเป็นกล่องแบบนี้ครับผม ก็ใช้เวลาในการเปิดนานกว่าปกติครับ งั้นก็รูทมาให้หมดเลยละกันนี่มีของที่ดีกว่ามาเพียบเลยใส่ก่อน ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ ถังนี้ก็ทำลายได้เนาะแต่ว่าไปดีกว่าครับอันนี้มันแค่บทสอนเล่นไงไม่ต้องจริงจังมาก เปิดประตู นะนี่ห้องสุดท้ายแล้วครับผม ไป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 อุ้ยเจออีกหนึ่งกล่องเปิดกล่องเร็วอุ้ยเดี๋ยวมีอีกแน่ๆกระซวกแป๊บเดียวล่วงจ้ะ ไม่ใช่ของอาชีพเราอีกแล้วไม่เป็นไรเก็บไปขายหมด เจอศัตรูเฝ้าสมบัติไว้ครับกล่องสมบัติอันเบอร์เริ่มเลยแล้วก็เจอทางออกแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเอาของก่อน ได้ตังค์อีก10ลงศพเปิดได้ไหมเปิดได้ ได้เสื้อครับผม มันก็มีอีกตัวหนึ่งเฝ้าอยู่ แทงก่อนเลยแทง skill ชึบ เป็นใบไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบหลบไม่ทัน เก็บศพต่อ ในอีก10เหรียญ มี cutscene แบบนี้ชัดเจนเปลี่ยน <laughs> เกมก็จะบังคับให้เราแพ้นะครับจะได้รู้ว่าถ้าเกิดแพ้แล้วต้องทำอะไรต่อนั่นเองครับผมแต่ผมชอบนะเกมนี้เขามี CG มาให้ดูค่อนข้างบ่อยเลยในช่วงต้นครับ คราวนี้การฝึกซ้อมรอบที่ 3 ของเราครับจะมาเป็นทีมครับผมแต่ว่า 2 คนนี้เป็น AI หรือว่าเป็นทหารรับจ้างนะท่านผู้ชมดูด้านขวาบนได้เราสามารถปิดไม่ให้เขาช่วยสู้ได้ด้วยนะแต่จะปิดทำไมจ้างมาแล้วใช่ไหมก็เปิดไว้ดีกว่าเนาะแล้วก็ตอนนี้ครับที่แผนที่เขาแจ้งเตือนอีกอย่างหนึ่งว่ามันมี quest ให้เราทำด้วยก็แนะนำว่าให้ทำ quest ก่อนที่จะออกนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะพลาดได้จะต้องลงใหม่อะไรแบบนั้นนะครับผมไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะครับ อุ้ย เจอหมาบวกเลยบวกเลย โอ้โห skill ของใครวะเนี่ยน่าจะเป็นของ cleric เพราะว่ามันโจมตีด้วยแล้วก็ heal ด้วย โอ้โหหมาตัวนี้คือแบบว่ายังถึกยังเถื่อน ได้ตังก็ item เอ้แต่ item หน้าตาคุ้นจังเลยเหมือนเคยเจอในเกม Rush <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ อาจจะซื้อ asset มาจากที่เดียวกันก็ได้อุ้ย เจอของเฉยเลยอยู่ในพุ่มหญ้านะครับ เป็น invisible potion หรือว่ายาล่องหนอุ้ยเดี๋ยวนะ เจอหมาอีกตัวหนึ่งครับแล้วมีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยแทงไว้แทงไว้ อันนี้ buff ของอัศวินแน่นอนครับมีโล่ขึ้นแบบนี้ เล่นเป็นปาร์ตี้ก็เพลินดีเหมือนกันนะ โอเค ได้ตังค์อุ้ยได้อัญมณีด้วยแล้วก็เปิดกล่องหน่อยสิ อัญมณีแบบจุกๆครับผม ดีนะทหารรับจ้างมีพีทด้วยครับเขาคอยฮิวให้อะไรให้ ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย พยายามไปตามที่เขาบอกเลยดีกว่าเนาะไม่งั้นมันจะเสียเวลาเอ้ย กอบลินครับตัวนี้มันตัวแจกตังค์ผมจำได้ แทงยับยับเลยมันไม่สู้เราด้วย ได้ของเยอะ เป็นไงเห็นไหมได้ตังค์300กว่าปกติได้แค่10ใช่ไหมครับโอ้ยเดี๋ยวมันแจ้งเตือนแถวนี้มีศัตรูอยู่โอเค เจอกล่องเปิดกล่องก่อนศัตรูเพียบเลยแถวนี้ โอเคเอาได้ดาบเขียวได้ดาบเขียว จัดการศัตรูก่อนครับมา เจอพวกซอมบี้ครับ เจอ skeleton มาตั้งนานเจอซอมบี้ละ ลุมกระซวกเขาให้เป็นไงครับ ถ้ามาคนเดียวนี่น่าจะสู้นานอยู่เนาะ ส่วนของที่ผมใส่ไม่ได้ผมไม่เก็บกันแล้วกันเผื่อตัวเกมมันบังคับให้เราตายอีก <laughs> เมื่อกี้ก็เก็บของซะนานเลย สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยจ้ะเกมโอ้เดี๋ยวกำลังจะคุยของเลย เป็นไงครับลุมกระซวกแป๊บเดียว เฮ้ย มีรูปสมุดอยู่เราสามารถเอา item พวกนี้เนี่ยไปใส่ในคู่มือหรือว่าหนังสือเพื่อเพิ่ม status ได้นะครับเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูกันละกัน มีคนติดพิษเหรอ น่าจะพิษหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหติดพิษกันรัวๆอุ้ยเดี๋ยว มีแมงมุมออกมาจากไอ้นี่ด้วย ตีทิ้งเลยครับตีทิ้ง ไปเข้าไปในปราสาทกันดีกว่าพวก แล้วก็มีนี่ด้วยที่ชุบชีวิตนี่ไงมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ถ้าเกิดเพื่อนเราตายก็เดินไปชุบได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนี่ยเสียบก่อนเสียบก่อนโอ้โหเต็มหน้าเลยพอมากับพีทแล้วรู้สึกว่าผมจะเผลอเลอบ่อยไปหน่อย คือแบบไม่ค่อยตั้งใจหลบไง เพราะมีพีทคอยฮิวแล้ว เปิดกล่องต่อดูสิมีอะไรบ้าง เฮ้ยกางเกงสีฟ้าใส่เลยครับโอ้ดีกว่าทุกอย่างเลย status นี่ขึ้นกันพวบวันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ เอาไปบันทึกลงในสมุดได้ เดี๋ยวพาไปดูที่ชุบชีวิตก่อนนี่ครับที่ชุบชีวิตหน้าตาเป็นแบบนี้ มีศัตรูแอบอยู่ด้วย ลุมกระซวกแป๊บเดียวล่วงเพลินดีว่ะถ้าเล่น3คนไปด้วยกันน่ะ ใส่ของก่อนอันนี้ดี เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรแวบๆได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะแถวนี้น่าจะมีอะไรเปล่าเอ่ย ถ้าเป็นตรงนี้คือตีได้นะครับเปิดทางไปต่อเนาะ นี่อะไรกันเนี่ย buff Altar of Protection ครับก็จะทำให้เราถึกขึ้น สุสานครับผม ตัว skeleton เพียบ buff หน่อยเพ่ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้ยบอสปะเนี่ยไม่ใช่บอส เป็นนักเวทเหรอนี่แน่ใบไปไม่ใบด้วยเอาใบแล้วใบแล้ว skill ของโจรเนาะใบได้ครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะยังเถื่อเลยตรงนี้ มันต้องมีของดีซ่อนอยู่แน่นอนไม่งั้นไม่มีศัตรูเฝ้าอยู่เยอะขนาดนี้และเป็นทางที่ quest ไม่ได้ให้มาด้วยนะผมมาของผมเอง <laughs> แทงไว้พวกแทงไว้พวก โอ้โหของเยอะมากครับจุกๆเลยจุกๆ ปั๊มยากันใหญ่เลยดูไอ้พวกนี้ อ่ะแล้วก็อันนี้ของบอสใช่ไหม อุ้ยกองใหญ่ด้วยครับผม มันเฝ้าของดีไว้แน่นอนโอ้โหเป็นไงของระดับสีฟ้าด้วยเยี่ยมไปเลยครับลูกพี่อ้าว โอเคดีนะมันเดินหนีถ้ามันไม่เดินหนีก็ออกกันไม่ได้เลยนะครับถือว่าโอเคแล้วใช้ได้ใช้ได้อันนี้ก็เป็นแท่นชุบเนาะ อย่างนั้นกลับไปทางเก่าครับผม อันนี้เขาบอกให้เปิดประตูเนาะอ้าวเดี๋ยวนะวงจะบีบในอีก1 นาทีมัวแต่ระเหยไงครับ รีบไปเร็วเดี๋ยววงบีบ quest ยังไม่ได้ทำเลยเขาบอกให้ทำ quest ด้วย เร็วเร็วเร็วกระซวกกระซวก ตัวมี2ตัวนะครับตัวนู้นอีกฝั่งหนึ่ง ลุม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 โอเคเก็บของเร็วเก็บของเร็ว เวลาไม่คอยใครแล้ว อุ้ยของสีฟ้ามาอีกแล้วอะ คือแบบ รักพี่เสียดายน้องจริงๆเอาไงดีวะเนี่ย เอาไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันเอานี่มาเจอของสีฟ้า ไอ้นี่ล่ะ ตังโอเค ไปเลยแล้วกันนะครับ วงมันจะบีบแล้วไง ตรงนู้นอะไรวะน่ะ เมื่อกี้เห็นมันขยับเขยื้อนด้วยโกเลม ยังไม่ได้สู้กับมันเลย มัน drop ของด้วย เป็นผ้าพันแผลเหรองั้นไว้ก่อนกันแล้วกัน นี่เป็น Ultra of Protection ครับทำให้เราถึกขึ้น เปิดแผนที่ดู วงกำลังบีบครับรีบไปดีกว่า ดูที่ตัวเราเดี๋ยวเห็นว่าที่ตัวเรามีออร่าพุ่งมาเลยครับ เร็วเร็วเร็วรีบออกรีบออก เฮ้ย เวรกรรมมีคนล่องหนล่องหนเป็นคนเดียวหรือไง ผมจะเข้าไปเล่น นักเวทมันครับ ไม่แน่ก็สู้เขาให้ โอ้ยหนีเหรอเดินหนีเหรอ โหนักเวทถือดาบยังเถื่อนเลย แล้วไงล่ะพี่บวกพร้อมบวก ตายยัง ตายแล้วนะเวทตายแล้วไม่มีพิษสงอะไรพวกนี้ แทงไว้แทงไว้ แทงไว้แทงไว้แทงไข่มันแทงไข่มัน โอเคอีกตัวหนึ่งโจร นี่นะแทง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 เฮ้ยเพื่อนเราจะตายแล้ว สู้เขาสู้เขาโอ้โหไอ้นี่ถึกจังวะ โคตรถึก ถึกมากเพื่อนเราจะตายมีบัฟอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ช่างมันเดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอ้โห ของอย่างเยอะเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาของที่มีรูปหัวใจออกไปแล้วกันยาก็ไม่เอาแล้ว โอเคครับใช้เวลาคุยอยู่นานเลยครับผมกว่าจะได้ของที่ต้องการครับงั้นก็ออกเลยกันละกันนะครับอ้าวเดี๋ยวนะมีอีก2กล่องยังไม่ได้เปิดลืมไปเลยผมนึกว่าเป็นทหารรับจ้างจะไม่มีกล่องไม่เป็นไรเราเปิดวาร์ปแล้วเรายังไม่ออกก็ได้เราก็ไปคุยกล่องก่อนก็ได้นะครับผมก็ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นบรรยากาศแล้วเนาะคือน่าเสียดายที่คนไทยดันเล่นแล้วมีปัญหาไงถ้าไม่มีปัญหานะผมบอกเลยเกมนี้จัดว่าเพลินมากจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าเราหลบหนีออกมาได้นะครับแล้วก็ไปที่กล่องของเราได้เลยนะครับมันจะมีคำสั่ง Auto Store อยู่ก็คือจะเก็บของให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วเราก็สามารถใช้คำสั่ง Auto Equip ใส่ของที่ดีที่สุดให้กับตัวเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและมันก็ยังมีไอเทมบางชนิดที่เป็นกล่องสมบัตินะครับเราสามารถมากดใช้งานได้ด้วยนะอันนี้ก็ได้จากพวกกิจกรรมต่างๆภายในเกมนั่นแหละส่วนการขายของก็มาที่ Merchant ด้านล่างได้เลยนะครับผมและใช้คำสั่ง Auto Sell ได้เลยครับง่ายๆแค่นี้แหละครับตัวเกมเขาจะวิเคราะห์ให้เลยว่าเรามีขยะอะไรแล้วก็จะขายให้แบบอัตโนมัติในทางกลับกันถ้าเกิดเราไม่มีของอะไรก็มาซื้อได้ที่นี่เช่นเดียวกันครับ ส่วนการขายของให้ผู้เล่นอื่นดูด้านขวาบนนะครับจะมีขีด 3 ขีดอยู่นะครับแต่ว่าต้องเลเวล 5 ก่อนนะถึงจะซื้อขายในตลาดกลางได้นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ยังมีระบบการ craft ของด้วยการอัปเกรดอุปกรณ์ด้วยแต่ว่าผมเล่นไม่ได้ถูกไหมตอนนี้มันโดนเตะออกจากห้องรัวๆก็เลยไม่สามารถ test 3อันนี้ให้ได้ครับแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งคืออันนี้ครับ Altar of Time อันนี้เขาบอกว่าเราสามารถที่จะกู้คืนของที่มันมีระดับ rare ได้ครับซึ่งมันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยเล็กน้อยนะครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดู setting หรือว่าตั้งค่ากันดีกว่านะครับผมก็เข้ามาแล้วจะเห็นเรื่องของ login ก่อนถ้าเกิดใครไม่ได้ login มาก็มา login ได้ที่บริเวณนี้นั่นแหละหรือจะลบ ID ทิ้งไปก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องลบ ID ก็ได้นะคือเราสร้างได้หลายตัวละครอยู่แล้วใน1 ID ของเรานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตอ่ะมันน่าจะมีเซิร์ฟเวอร์มากกว่านี้และคนเอเชียก็น่าจะเข้าไปเล่นได้ครับส่วนการตั้งค่าอื่นๆดูด้านซ้ายได้เลยนะครับที่น่าสนใจก็คือจะอยู่ใน gameplay ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วในการหันหน้าจอต่างๆการโจมตีอัตโนมัติถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบอยู่ใกล้ๆศัตรูแล้วหวดเลยอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดไว้ได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Aim Assist ช่วยเล็งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะทีนี้เราสไลด์ลงมาด้านล่างนะครับเราจะเจอเรื่องของการ auto ทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ auto เปิดประตูเก็บของทั้งหลายแหล่นะครับผมก็จริงๆมันไปปรับได้ในเกมใช่ป่ะมันจะมีตัวติ๊กให้เราติ๊กอยู่อะว่าเราจะเปิดให้ auto เดี๋ยวนั้นเลยไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ต้องมาปรับก็ได้ครับไปปรับหน้างานทีเดียวก็ได้ ส่วนต่อมาจะเป็น Custom Button นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบการจัดวาง Layout แบบนี้นะครับก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นกราฟิกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยปรับแค่ default นะ30 fps ด้วยซ้ำนะครับคือผมปรับ 60 มาก่อนหน้านี้แหละเครื่องก็จะอุ่นๆแล้วเขาจะมีบอกว่ามันไม่ได้เป็น 60 จริงๆอ่ะเครื่องผมเหมือนจะรองรับแค่ 45 fps อะไรแบบนั้นนะครับส่วนมือถือใครแรงๆหน่อยเนี่ยอาจจะมาใช้ระบบ Upscale ก็ได้นะครับก็จะทำให้ภาพคมชัดขึ้นแต่แลกมาด้วยการที่ใช้ทรัพยากรของเครื่องมากขึ้นตามไปด้วยส่วนต่อมาเป็นภาษานะครับภาษาตอนนี้ก็ยังไม่มีภาษาไทยเนาะมีแค่เกาหลีอังกฤษญี่ปุ่นจีนแล้วก็สเปนนั่นเองครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ถ้าเปิดในไทยเมื่อไหร่จะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ